คือตำกล้วยไม่มีนะคะ
โอเค
เราลดเมนูตำกล้วยออกไปเพราะว่าตำกล้วยมันไม่มี
ขอบคุณครับ
บรรยากาศยามตอนแลง ตอนค่ำ
มีหยัง
บ่เห็นเธอดอก เห็นแต่ลูกสาว <laughs> โอ้ ว่ามันเปลี่ยนบรรยากาศแล้ว บรรยากาศงามแล้วบัดนี้ สวัสดีน้องเมฆ กินเรียบร้อย เบิ่งในอาหารเพิ่นก็ได้ อาหารทะเล
อาหารทะเล
ไป นั่งแบบ <laughs> ดูดน้ำมะพร้าว <laughs> อันนี้กินเบิดเนื้อมัน น้ำ ลูกสาว
ขอบคุณนะจ๊ะ
ครับผม ครับผม
ก็ยังไงก็ห้องพักก็ถ้าสะดวกข้างบนใกล้ๆ ก็ดูก่อน
โอเค บางทีอัน
คักบ่ละ
ไม่ ถ้าเกิดว่าถ้าไปแบบมืดๆ แล้วมันเดี๋ยวไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นตรงไหน มันจะไปหายากไง ก็ตรงนี้ก็ใกล้สุดก็ลองขึ้นไปดู
ไม่รู้จะว่างหรือเปล่าเนาะ
ก็ว่าง
คืออันน่ะ มันจะมีแต่ข้างล่างใช่ไหมครับ หรือว่ามันจะเป็นตึกเป็นชั้นก็มี
คือมักกะโล มักกะโล
ชั้น ถ้าอันนี้มันจะ
มักกะโล
หลังเดียว
ฝั่งนู้นน่ะจะเป็นบ้าน
เป็นคือรีสอร์ทอะนะ
มันเป็นหลัง ฝั่งนี้จะเป็นตึก ตึกก็จะเป็นสองชั้น ข้างบนมีสองห้องนอน
บิว
มีห้องน้ำ แล้วก็ข้างล่างก็เป็นห้องโถง
ใช่ ยังไม่กินอยู่ อย่าเฮ็ด
ลองเข้าไปดูได้ครับ
จ้ะ จ้ะ
ไปเก็บ
ช่วงนี้
งามงาม
ครับ เพราะว่ามันไม่ใช่หน้าเทศกาลครับ
เมียงน่ะ
เมียง
เมียง
อย่าดิ้น อย่าดิ้น ใช่
บ่เฮ็ดได้ลูก บ่เฮ็ด บ่เฮ็ด บ่เฮ็ด
ไม่ใช่
อ๋อ โน โน
ให้สิเฮ็ด
อ้าว
เรียบร้อย เรียบร้อย มือเบื้องไหน
เมียงมันนี่ได้จุ่ม
เด้อ พ่อบ่ให้นั่นเด้อ เฮ็ดเด้อ
ได้จุ่มแล้วมีแฮงบ่บัดนี้
ฮะ
ให้สิเฮ็ดเด้อลูก
ฮะ
ให้สิเฮ็ด ให้สิเฮ็ดเอา
บ่แพงแหละ เมือปะ ถิ่มมันนี่แล้ว ใครได้มาเก็บเอาเด้อทะเลนี่เด้อ
อ้าว
แต่เสื้อสีแดง มา สียองเด้อ
สิเก็บเอา
แต่แม่ไปเก็บเอาไปล้างนี่ อ่ะ เก็บรถไปสองคนนี่อ้วนลงไป ไปล้างมือทะเลไปแล้ว
เก็บไปล้างไปซะ
บ่ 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 บ่เนาะ มันค่ำ
ค่ำแล้วมันคุย นี่เขาล้างไปล้าง
อยากกินมาก
หวายไปจะคุยจะแข่แล้ว จระเข้ขึ้นมากินบิวเหรอเนาะ
กินกัดไอ้เลย
เอ้ย เอ้ย ตกน้ำ
กินกัดอ้ายเลยเพิ่นว่า
กินกล้วยเลย
เอ้ย กับอ้าย ตกน้ำเห็นบ่
กล้วย
ตีนรถอันนั้นโขกหัวแล้ว แล้วต้อง
เก็บ กินแม่เฟรนช์ฟรายเจ้านะ เฟรนช์ฟรายนะ เป็นยังไงนะ คืออยากเล่นไปซั่น
เอาใส่ เอาหยัง ฮะ โอ้ย กินอยู่ กินอยู่เนี่ยใส่
ไม่ไหว
ไม่ไหวเฮ็ดหยัง
ฮะ
ไม่ไหวนะกิน แต่บิวนั่นดิ้น เห็นบ่
หน้าเพิ่นนะ
ไป ไป พอเตียงปะ เอาเมือป้าปะ
อ่ะ แม่กินอยู่ เจ้าคืออยากเอากระดาษทิชชู่อันจุ่มซะลูก
เจ้าบ่แพงแม่บ่
บ่แพงแม่ใบบ่
บ่แพงกับเมือเฮาอันนี้
แพงอยู่บ่
ให้ฝรั่งเอาเมือเด้อนี่เด้อ ให้ฝรั่งเอาไปเลี้ยงนี่เด้อ
แพงอยู่บ่แม่ใบนะ
เอาเป็นอันหยัง
บ่ลูก
เอาบ่ผัวฝรั่ง
ฮะ บ่ต้องเปลี่ยนเรื่องดอก
เอาบ่ผัวฝรั่งน่ะ ฮะ เอาโน่ โน่ โน่ อยู่เลย
เอาบ่คนไทยซะ ฮะ
ป้าลูกหลานมาเปิดนะ สากแบตก่อน
บิว
วางไว้หูแล้ว วางโต๊ะ
บิวลี่
เก็บบ่ เริ่มเก็บแล้วบ่
เก็บก็สิเป็นหยัง ข้อยก็นั่งถ่าจนเฒ่าเฮาลุกพู้นแล้ว เฮาเช้าเนาะ เฮาบ่ได้เข้านั่ง
เอาบ่ข้าวเหนียว
เอาไปกินกับหยัง ฮะ เอาแล้วไปให้ลูกเธอ ลูกเธอบ่ได้กินข้าว เผื่อว่าอยากข้าวหั่นนะ
มาแล้วบ่ลูก
นั่งเฮ็ดซัมเบอร์เกอร์อยู่ ถ้านอนพัดมา
เดี๋ยวลงแข่ง
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เป่าฮอดตีนพุ่นน่ะ ไปแม่ไปเก็บของเล่นเจ้าน่ะ เอาอยู่บ่ของเล่นน่ะ
ถิ่มได้บ่ ถิ่มได้บ่ เอาใส่ถุงยาง ใส่ถุงยางไปล้าง
เวลากลางคืนเนาะ ท้องฟ้ามันงามเนาะ
หาเว้า
ฮะ เอ้า
ฟ้ามันก็คือเก่านั่นแหละ
นะ
มาทะเลแต่ฟ้างาม
เอาเบิ่งแน่น่ะ
โอ้ เออ งามงาม
สีฟ้างามมางาม
สูงงาม
เอา เดี๋ยวเบิ่งสีกะแหล่อยู่ แต่เดี๋ยวเบิ่งในโทรศัพท์มันเป็นสีฟ้างามมางามพุ่นน่ะ
หันไปทางไหนก็รอเลยทางไหน
ทางไหนทางนี้ ว่าเว้าบ่เชื่อเนาะ มันก็เป็นสีฟ้าอีหลี มันก็เฮาเว้าผู้เดียว
เฮ็ดได้ก็
เป็นได
ไปเบิ่งห้องกัน
ไป ไปเบิ่ง ไปเบิ่งแล้วกะ <laughs> ออกไป
เป็นตากันครับ ห้องเดียวมัน 2,000 ปลาย สองห้องมันจะบ่
คือเราว่าอัน 2,800 กินนี่ คือว่ามีสอง มันเป็นสองห้อง สองห้องนอน
สินอนได้บ่แต่สี่คน
อ้าว มันนอนบ่ได้แล้ว
คือเก่า
มันเป็นสองห้องนอน แล้วก็มีห้อง อันนี้มันคล้ายๆ แบบเป็นบ้าน
บ่เตี้ย ที่เห็นเพื่อนนอนก็มีบ่ ไอ้นี่ก็ได้อยู่ กินยาแล้วบ่ กินยาแล้ว
ใส่บ่ ไปไป
ไปเบิ่งก่อน ไป
หนังท้องตึงแล้ว โอ้ น้ำแข็งเฮาบ่ได้กินเลยเนาะ
น้ำ มากินน้ำ มากินครับ บ่นะ บ่น้ำแข็ง
เอ้า <laughs> ว่าน้ำแข็งยังด้วย เอาน้ำมากินเนี่ยก็เลยนึกว่าสิได้ตัวนี้นะ
บ่ กลางเว็น ถ้ามาตะเว็นน่ะถูกต้อง
มันฮ้อน
นั่งไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปเรื่อยๆ นะ
มาตอนเว็นมันฮ้อนบัดนี้
ลุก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  บิว บิว
บิวเละ
บิว
บิวเละมาพี่ลูก
แฮงเว้าแฮงชิงเรื่องได้บิว
กัดคอมันเลย บ่แม่นผีปุ้ยแหละ ไปเก็บของเล่นนะลูก อ๋อ ใส่คืนนี่ ใส่คืนนี่เก็บให้แน่น่ะ ถืกหัวลุง ลุงหายหัวเพิ่นเลย ผูกไปเก็บมา ไปเอาถุงมันตีมา แม่สิเก็บให้ ใส่หมูเป็นอีกได โอ้ เอาถุงมันมา เอาถุงมันมา แม่สิเก็บ ฮะ ตีถุง ฮะ ตีถุง สั้นถิ่มเนาะจ้ะ ถิ่มบ่จ้ะ แหกปากมัน
โอ้ย ตึงนี่ มีบ่หูนะ
ไม่มี
มีแต่บ่จักว่า
ขี้คร้าน
คร้านบ่
เดี๋ยวแม่เก็บก่อน มา เอานี่ เอานี่ลง
ลมก็แรง คลิปหนึ่งก็ພໍ ຈັ່ງວ່າ.
ใช่ลูก นะ ไปให้แม่ใบตีไป เจ้าตีบ่ได้เลือก ให้แม่ใบตี <laughs> ไปใช่นะ
แม่น้ำทะเล
มากินบ่
ทำเลยจระเข้กิน
นั่น <laughs> มันค่ำเลย จระเข้สิกินนะ ຢ້ານຢູ່ບໍ່ จระเข้กินนะ
ຢ້ານ.
ໄປ ລຸກ ແມ່ຊິຮູ້ສາດນີ້.
ໄປກ່ອນ.
ໄດ້ພັດລົມເທີ 400 ເທົ່າໃດ 400 ຖ້ວນບໍ່ ພັດລົມ?
ແມ່ນ
ປັດອອກລະ ຊິນ້ຳສົ້ມປັດອອກ.
ໄປ.
ໄປເຖາະແມ່.
ຮະ ຖືເອົານ້ຳກັບກະດາດທິຊຊູນະ ໄປໃສ່ລົດ. ມາເດ້ ສ່ຳນີ້ເຂົາລົງໄປນັ່ງຫຼິ້ນກັນ. ບໍ່ລືມຫຍັງບໍ່? ໄມ່ມີແລ້ວ. ຍັງໂລດນະ ຂຶ້ນລົດບໍ່ນະ? ຮະ?
ຂຶ້ນລົດບໍ່ທັນແລ້ວ.
ຮະ?
ຍ່າງມາຫ້ອງນີ້.
ເອີ ຍ່າງໄປເບິ່ງ ຢູ່ກັບອີວິວກໍໄດ້ຢູ່ນີ້ ໃຫ້ພໍ່ຂຶ້ນໄປເບິ່ງກໍໄດ້ເນາະ. ໄປເບິ່ງຫ້ອງ ໄປ.
ຢາກກິນນ້ຳ.
ໄປຍ່າງຫຼິ້ນເຮົາ ຍ່າງຫຼິ້ນຂີ້ດິນຊາຍພຸ້ນໄປ.
ໄປ.
ກຳລັງແລ່ນ. ເຮີ້ຍ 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 ໂອ້ ແລ່ນແລ້ວ ໄປທາງໜ້າລູກ ໄປ ພວກໄຟມັນຮຸ່ງ. ເອີ ນຶກວ່າຊິແລ່ນໃສ່ໝານະ.
เอายังไง วิว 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 ระวัง เจ้าสิไปนำบ่ แม่อ้วนบ่ได้ใส่เกิบ แม่อ้วนบ่ไปเด้อ บรรยากาศยามกลางคืนจ้าเนาะ จะประมาณนี้เลย อยู่หาดจอมเทียนเนาะ พ่อแม่พี่น้อง มืดๆ มาก็สิประมาณนี้เลย สวยเนาะ เพิ่นก็สิเก็บเนี่ย หม่องเฮานั่งกินกันก็เก็บแล้ว พ่อแม่พี่น้อง
Не сравниваю мой
ทางเขาบ่เตียงเพิ่นขึ้นไปเบิ่งห้องเนาะ ขึ้นไปเบิ่งห้อง วิวสวยงามจ้ะ จะประมาณนี้เลย อยู่พัทยาหาดจอมเทียนจ้า
Я и так села, и так села, и мне так что-то неудобно. У меня прям
อันนี้เนาะ เป็นห้องพักจ้า อยู่นี่ เป็นห้องพักอยู่นี่จ้า ประมาณนี้เลย สวยงาม เห็นไหม มาเที่ยวพัทยาเป็นครั้งแรกที่ได้มีบรรยากาศสวยๆ อย่างนี้ ปกติก็จะกินข้าวแล้วก็กลับ มากับเถ้าแก่ แต่ตอนนี้มาเองจ้า มากับเพื่อน ก็ได้เห็นบรรยากาศตอนมืด สวยงาม หาดจอมเทียน น้องวิลลี่ก็แล่นไปนำพ่อเพิ่นแລ້ວ ติ้วๆ ພຸ້ນເດ້ ລົງມາແລ້ວ ລົງມາແລ້ວ ບໍ່ຊົງໄດ້ ເພາະວ່າເຮົາເຊົ່ານອນຊື່ໆ ອາດຊິໄປນອນຂ້າງນອກ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດກະວ່າກັນອີກທີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວກ່ອນເນາະ ສາວທອງກະຊິໂຈະໄວ້ກ່ອນວ່າໄປຖ່າຍໝ່ອງຢູ່ໝ່ອງເຊົາໃຫ້ເບິ່ງອີກທີໜຶ່ງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈະປະມານນີ້ຫ້ອງ. ຕິດທະເລ. ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກະເຮົາກະມາໄດ້ຫ້ອງເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ຫ້ອງກະຊິເປັນແບບວ່າເປັນບ້ານໄມ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ເປັນບ້ານໄມ້ ຊັ້ນໃຜຊັ້ນມັນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼັງໃຜຫຼັງມັນ ເປັນແບບຣີສອດເນາະ ເປັນແບບຣີສອດ ກະເປັນຜ້າມ່ານ ຜ້າມ່ານ ເປັນບ້ານໄມ້ຈ້າ. เดินผ้าม่านเข้าแบบนี้เลย เป็นบ้านไม้ เตียงนอนสวยงามจ้า นี่ จะประมาณนี้เลย ตู้เย็น ทีวี มีตู้เย็น ของกิน ถ้าเรากินเขาก็คิดตังค์ตามนี้ละจ้า จะประมาณนี้ มีน้ำเปล่า เป๊ปซี่ เบียร์ โซดา มีที่เปิด แก้วกาแฟ จาน กระติกน้ำร้อน อุ้ย มีน้ำให้ด้วย กระติกน้ำร้อน แล้วก็มีไดร์เป่าผม ตู้เสื้อผ้า โอ้ มีนี่ด้วย ห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องน้ำเป็นแบบนี้เลย ห้องน้ำเป็นแบบนี้เลยจ้า เป็นขัดมันเนาะ ขัดมัน นี่สวย น่าอยู่ ห้องน้ำสะอาดสะอ้านจ้ะ เป็นบ้านไม้ รีสอร์ท ก็จะประมาณนี้ ติดริมทะเลพอดีจ้า อยู่หาดจอมเทียนเนาะ เป็นบ้านคล้ายๆ แบบรีสอร์ท หรือว่าเพิ่นฮ้องหยัง บังกะโลซะบ่ ประมาณนั้นพ่อแม่พี่น้อง เตียงนอนก็บักใหญ่ๆ โอ้ ว้า สวยงามจ้ะ คืนละ 1,200 เนาะ ก็แต่เกิดสาวทองก็บ่เคยนอนห้องแบบนี้จักเทื่อพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็อยู่ใกล้ทะเลที่สุดเนาะ ย่างลงไปก็เจอทะเลเลย ก็แต่มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน สาวทองก็บ่เคยคิดบ่เคยฝันว่าสิได้มานอนอยู่ใกล้ทะเล แล้วก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มาเที่ยวแบบซี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง สวยงามหลาย ดีใจเนาะที่ได้มาเที่ยว มา ก็ได้มานอน สาวทองนอนคนเดียวพ่อแม่พี่น้อง มีทีวี มีครบเนาะ จะประมาณนี้เลยพ่อแม่พี่น้อง ไป สาวทองก็สิลาไปแล้ว วันนี้ขอตัวไปอาบน้ำก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเนาะ ไปแล้ว สบายดีเด้อเบิดสุผู้สุคน